เหรอ
ฮะ
มีแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกว่าจะฝากดอกไม้ให้ใครนะคะ ให้พี่บอลหน่อยค่ะ
โอ้ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมือกลองเรามีแฟนแล้วครับผม เรา
ฝากดอกไม้
เรากันเรากันซีนหมดเลยนะครับแล้วหน้าฝากให้ใครครับ พี่บอลใช่ไหมได้ครับผม
เอาพี่บอลพี่บอลค่ะพี่บอลค่ะพี่บอล
พี่บอลครับ รับดอกไม้น้องหน่อยครับ
พี่บอลคะ น้องฝากดอกไม้มาให้ค่ะ ค่ะเอ
น้องบอลไอ้น้องบอลครับน้องบอลวันนี้ทำไมปากแดงเป็นพิเศษครับ
อ
เพิ่งทำอะไรมาหรือเปล่า นะฮะ
ไปแซวเขาอีก
ครับ ให้ใครนะ ให้พี่เบิ้ม
ฝากทำกระเป๋านะคะ
ให้พี่เบอร์เริ่มใช่ไหมเบอร์เริ่ม เบอร์เริ่มครับเบอร์เริ่ม เฮ้ยรับเลยรับขอบคุณน้องเขาสิ ขอบคุณ
ดีใจจังเลย
อะไรเนี่ย
ดอกไม้ดีใจมาก
เดี๋ยวนะ รถเนี่ยรถเนี่ย
ให้ฟังผมเลยนะครับ
ครับ
ผมดีใจมากที่ให้ดอกไม้ผม
อ้าวแล้วทำไมต้องให้อ๋อนี่นี่นี่ไงนี่ไง ขอบคุณครับ ยังยัง นะฮะ
ค่ะ
ครับก็ วันนี้นะฮะเราต้อง
ค่ะเราต้องขอขอบคุณนะคะคุณเปรมฤดีนะคะชาญธีรวุฒินะคะ
ครับ ครับผม
นายกเทศมนตรีเมืองพิษณุโลกนะคะที่ให้โอกาสพวกเราสองคนมาร้องเพลงในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ ครับผมก็ท่านนะครับถือว่าเป็น เป็นหัวหน้าคณะกรรมการคณะกรรมการนะครับ ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
งานสงกรานต์นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็งานมหกรรมอาหารนะครับ แล้วก็พิษณุโลก
ค่ะ
แกรนด์เซลนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแบบว่ายิ่งใหญ่มากเพราะว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยได้มาที่นี่นะครับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
โหดูคนเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ต่างจากกรุงเทพเลยนะอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วนะ
ค่ะ ฟังพี่รุ้ค่ะฟังพี่รุ้
นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณ
แต่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
อะไรคะ
เรายังมีอีกเพลงหนึ่ง
ใช่ใช่
เป็นเพลงสุดท้ายนะครับ
และเพลงนี้นะคะพี่ไม่อยากจะบอกว่า
เป็นพิเศษมาก
พิเศษจริงๆเป็นเพลงของรุ่นพี่เราแล้วยังมีพี่รุ้เต้นโชว์อีกด้วย
ครับผม
ใช่ ใช่
เดี๋ยว